ก็ตอนเย็นๆเนาะ
อันนี้ลุงร้องใช่ไหม เอาไม่ใช่เนาะ
เพลงนี้แกส่งให้ตอน5 ทุ่ม
อ๋อนู่นนี้นู่นนี้
โอ้คนติดคนดู40,000กว่าแล้วนุ
<laughs> นู่นไปไหนเนาะ
ตั้งเป้าไว้ป่ะเนี่ย แสนวิวต้องเลี้ยงเปล่านุ
ลำครับลำแสนวิวต้องลำ
แต่นกยูงน่าจะทะลุ6แล้วมั้ง
ของนกยูงไปโลดเห็นเขาเขียนมาบอกกัน
นกยุง70,000กว่า
ช่องนี้ดีไม่มีคนป่วน <laughs> ขอบคุณครับผมก็ดีเนาะ ก็พยายามมากป่วน
กำลังฟังเพลงลุงพลคนกกอกนะครับ
แรปมาได้เท่าไหร่ล่ะ70,000แล้วบ่ โอ
<laughs>
้
ท่อนแรปวะ
ท่อนแรป
รู้ช่างพลไอช่างพงบอกท่อนแรปฟันไป70,000แล้วครับ
ท่อนแรปไป70,000แล้ว อันผู้ร้องหลายๆเลย 40,000โอ้ย
40,000 40,000
บ่ท่อนแรป
<laughs> เดี๋ยวจะมี MV เร็วๆนี้นะครับลุงบอกแล้ว โอ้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 ละเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
เสียงผู้ใด
การกินข้าวบ่อิ่มนี่แม่
ถึงกับกินมาที่พีชเลยนะครับท่อนแรปขึ้นมา
ลุงพล
<laughs>
เพิ่ง
ลำโพงแกไปไว้ไหนไม่รู้ แกไม่เอามาชาร์จไว้อะ
ลำครับที่ลำอ่ะ
ลำโพงป้าน่ะเอามาชาร์จไว้หน่อยเด้อ เดี๋ยวแบตหมดเลย บ่าวนุไปไหนแล้ว บ่าวนุใช้งานนะบ่าวนุเอ้ย เอาลำโพงเรามาชาร์จแบตไว้หน่อย ตอนเย็นเนี่ยเขาลำเลย
ครับ5 โมงครับเห็นน้ำมนต์บอกนำ5 โมง
ทหารไปเข้าค่ายได้แล้วค่ำแล้ว
ป๋าอย่าเพิ่งไล่กันสิป๋า
วันนี้ไป200,000 วิวแล้วพอแล้ว
ป๋าจิมไล่ไปเข้าเวรแล้วครับ
ไปเข้าบ้านได้เข้าค่ายได้แล้ว ให้พลทหารเขารับช่วงต่อ
บ้านเลยก็
งง
ว่าสุพรรณเนาะไก่ครับเนาะ
คุณเมย์บอกงงอะไรเนาะ
สงกรานต์นะครับเนาะทุกท่านเนาะสงกรานต์นี้ขอให้ FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับเนาะ
คนสวยคนสวยมากฮะเรามีแต่ลูกชาย
มีความสุขนะครับเนาะท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็
ชาติหมดนี้เอา
น้อง FC คุยกันเองนะครับผม
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะค่อยๆเดินทางนะครับเนาะทุกท่านเนาะ
หนูมีผัวแล้วค่ะอีอีเอา
ช้าๆอย่างปลอดภัยนะครับทุกท่านเนาะ
ดันดันไปต่อกดไลค์มาแล้วครับขอบคุณนะครับผม
ก็ท่านไหนที่กลัวนะครับเนาะก็ให้อยู่ในห้องนะครับเนาะไม่ต้องออกไปไหนนะครับทุกท่านเนาะ
คุณ ใจยานะครับ
ผ้าพันคอสวยนะครับ
FC ทุกท่านนะครับเนาะสงกรานต์นี้นะครับเนาะ
ขอหยุดชดเชย หยุดชดเชยโอ้เป็นข้าราชการก็ดีนะมีวันหยุดชดเชย เราเป็นราษฎรไม่มีวันหยุด
เทิงนักร้องนายแบบ
ไปเทิง ไปเทิงนักร้องนายแบบคนตัว
ราชการหยุดถึง15
เสียงหัว
โอ้
เสียงหัวอันเดียวก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
ย โอ้เป็นเทิง
เอาแมสออกนะเอาแมสออกนะเอาแมสออกเสียงหัวนะครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย ฮะ นี่หยัง
เสียงมาเฮ็ดปก
เอาซ้อนสามนะลูกไม่ได้เลย
โอ้
เขาห้ามซ้อนสาม
โอ้ช่างพง
เป็นเทิงเด้อพี่น้องเด้อเป็นเทิง
ช่างพงไม่ให้เลย
ต้องหมด ทำไมใส่
เขาอยากมาทำปกกันหน่อย
ลูกใครอ่ะลูกใครลูกใคร
ยายแค่นั่งเฉย
พ่อชื่ออะไร ฮะ บ่บอกอีก
เออ ก่อนบล็อกข้อความที่ไม่น่ารัก
ต่อไปนี้ถ้ามีงานนะครับต้องร้องนะครับนักร้องต้นฉบับ
ขอความกรุณา
ถ้าออกงานต้องร้องได้นะเพลงนี้
ครับและแคป ข้อความไว้ ส่งรายงาน
อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไร แมว
ให้อยู่แผ่นบล็อกครับผม
แมวผสมแมวเหรอ
ปวดขาแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
คุณตามติดตาม
ก็แคทก็แมวไง
ท่าน ผ่านโควิด
อ๋อ
เนาะใช่
ยายแคทวันนี้จะลำ อันนี้ก็สาวเหนือก็จะลำ อันนี้เขาเรียกชุดแมวเหมือนกัน
ร้องทีตับไทยค่ะ
ไทย ไทยเหนือ โอ้ยมีผู้ไทยภาคเหนือ
เออ อ้าวสหายข่อยมาแล้ว มาแล้วเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเสียงสิดังเลยบัด
โอ้ย โอ้ย
ที่นี่ร้อนตับแตกครับ
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ
คนไม่มี
นั่งชิวๆนั่งชิวๆ
ที่กกอกร้อนตับแตก
เออกล้าลงรถบ่บาดนี้สหายข่อย เออ
ยกมาซอยเพิ่นแน่เพิ่นว่ามารีพีทล่างหนึ่ง
บ่กล้าลงรถบ่สหาย
หน้าตายมานะครับ
กี้ใช่ไหมครับใช่ครับ ไป เนี่ยไปว่าแล้วลงรถเสียงมาเลยไปครับไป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 เตะกันเตะกันนี่ เนี่ย ชิดลีลาเยอะครับผมแมนครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป
ลำกี่โมงนะป้า ลำกี่โมง
อ้าว6 โมงเหรอ
6 โมงนี้ครับแล้วนะ
ทำไม
ลำ5 คนอ๋อเย็นนี้ลำแค่5 คนเนาะ
แอดใส่ตลอดอาจารย์
โอ้ได้ร่างอย่างมากเนาะนะ
ตอนที่ยังไม่มีโควิดวันที่ไม่มีข่าว
แค่นี้ครับ
ฝนตกจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แอดก็ไม่ได้ไปขาย
ได้พินเหรอ
แต่พอมี
ได้พินเหรอ
แอดก็ไม่ไปเลยจ้ะแอดไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ลังกระดาษดิ
ตัวเหมือนกัน ชีวิตเรา
เอาไว้ละลังกระดาษดิ
กระดาษมาที่พีทครับ
มันมีลังมาดิ
สวยซ้
มาแม่ชิด ซ่าเอาไว้นี้โทยไปไว้ข้างหลัง
เอายกไปตี้ของผู้ใดอ่ะ
ไปยกไปได้ด้วย
ครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับตอน5 โมงเย็นนะครับ นี่ครับ5 โมงเป๊ะ
ใจเอ็มลูกห้อง
ครับ โอ้ยเสียงหัว
ว่าเดี๋ยวบัดนี้ ไปจุ๊บบัดนี้แม่ โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะ เออป้าแตนเมื่อก็ให้พอดีแล้วครับพี่น้องว่าสิพาแรงนะครับเด้อ
เอาฤาษีมาใส่นะ ไอ้ฤาษีมานะคุยกับแอดเจอยู่ คือทัวร์แหละแต่ว่า
จ้างวงกทมฝนตกลูกเห็บลงแมนบอกครับ
นี่นะครับ
ลุงอัปเดตเหรอ อัปเดตระบบ
ไม่หายใช่ไหมคุณลุง
ไม่ครับ มันจะทำให้เครื่องเราใหม่ขึ้น
ใครทิ้งรถไว้อย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
เอามาเก็บกลับมาเก็บ
เจ้ากินยัง
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับ นี่ครับลุงก็นั่งเล่นบรรยากาศ5 โมงเย็นนะครับ ชิวๆยามเย็น
วันนี้รับรองได้เป็นใหญ่เป็นโต
นั่งดูข่าวนะครับ เช็คข่าว
หยิกแก้มก็ได้ บ่เอาแล้วครับพี่น้อง
ไปยิกผู้ใดอะ
หยิกแก้มลุงพล
อ๋อ
ฝากหยิกแก้มหยิกแก้มลุงพลแน่วันนี้แม่
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ